Ain't no sunshine when he's gone. It's not warm when he's away.
เหมือนคุณครูเลยอะ
Ain't no sunshine when he's gone. It's hard to say no anytime he goes away. I wonder this time and he's gone. There's no hollow he's gonna say. Ain't no sunshine when he's gone. It's hard to say no anytime he goes away. I know, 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 I know. I ain't gonna leave young thing alone, but ain't no sunshine when he's gone. Ain't no sunshine when he's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when he's gone. It's hard to say no. Anytime he goes away. Anytime he goes away. Anytime he goes away.
สวัสดีครับ
โอ้ ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแตงโมครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
20เองเหรอเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงหน้าแก่นะ
ครับ
หมายถึงว่า
เขาเรียกหน้ามีประสบการณ์นิดนึงพี่
ไม่หมายถึงว่าร้องเก่งขนาดนี้20 เอง
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้โห เริ่มมาตั้งแต่เริ่มร้องมาตั้งแต่กี่ขวบนะครับ
ตอนเพิ่งร้องสากลตอนเข้าปีหนึ่งครับ
ตอนนี้ปีอะไรครับ
ปี3ครับผม
ร้องมาได้3 ปีใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก่อนหน้าร้องสากลน่ะ ก่อนหน้าร้องสากลร้องไทย
ลูกทุ่งค่ะร้อง
เหรอลูกทุ่งได้ด้วยเหรอ
อ๋อเหรอลูกทุ่งเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหร้าย
สนิทได้ไหมสนิทได้ไหมให้พี่เสียดายที่ไม่ได้หันมาหน่อย
ใช่ เราหนูร้องลมหายใจเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งดีกว่า
ดี
เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่างจะรักเธอ ไม่มีวันจางไปจากใจ
โอ้ โอ้
อยากเดินไปหยิกคิ้วออกจริงเลยเมื่อกี้ คิ้วโดนมากเลยอ่ะ โอ้โห
แล้วทำไมถึงอยากอยู่ทีมพี่ครับ
เอ้ยยัง
อ้าว ไม่
ไปไม่เป็นเลยกูคือผม
นี่ คุณน่ะชวนเขาคุยแต่เขาตามไปมองข้างนี้ที่ฉันเห็น ฉันเสียใจแทนคุณนะเนี่ยที่ฉันเห็น
ได้นั่นนะ
ถ้าสองคนนี้ ดูแลไม่ดี
เดี๋ยวนะพี่
เจอกันรอบสตีล จะแย่ง
คือเราหันสองคนเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่นะ
ไอคนไม่ได้แบบตื่นเต้นอยากได้
แตงโมครับ
ครับผม
อยู่กับผมเถอะ คือผมหันมาตั้งแต่แรกเลยว่าได้ยิน สิ่งที่มัน วันนี้ยังไม่ได้ยินเลยนะครับแล้วก็
จริงเหรอคะ
คุณเป็นคนที่ เป็นเอกอุในด้านการควบจังหวะในด้าน เล่นกับจังหวะเพลงนะครับซึ่ง ในขณะเดียวกันก็มีจิตวิญญาณอยู่ใน ตรงนี้อยู่ในเสียงร้องของคุณซึ่ง มันเหมือนคนที่ ควบม้าไปสวดมนต์ไป เหมือนคนที่
เก่งจัง
อะไรของมันเนี่ย
มันเหมือนจะดีนะเมื่อกี้
ใช่
มันปูมาแบบว่า
คือมันเหมือน มันมีอาคมอยู่ในสิ่งนั้นที่คุณร้องออกมาแล้วก็ผมก็ต้องอาคมคุณแบบ ไปแล้วทั้งใจนะครับ
พี่เสริมจากทีมสแตมนะครับนอกจากสิ่งที่พี่สแตมเขาว่ามาแล้วน้องยังมีความสนุกสนานมีความเฮฮามีความอารมณ์ดีอย่างที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมาะมากที่จะร่วมงานกับพี่
นั่นไง
แม่
คือ
รวบตึง
ผมก็สนุกเฮฮาได้เหมือนกันในบางครั้งนะครับ เลือกมาจากบ้านมาครับ
ค่ะ
เลือกใครมาก่อนนะครับ
ตอนแรกอะคะ
เลือก
ใช่ฮะ
ตอนแรกเลือกพี่โจอี
ใคร
โหย้
โอ โจอี้เขาไม่เลือกน้องอ่ะ
โป้ง โป้งแล้ว
พี่ก็แรปเป็นนะ เขาไม่เลือกแตงโมแต่พี่เลือก
เอาเรื่องจากสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้นะฮะ ว่าจะเลือก สิ่งที่มันเหมาะกับน้อง หรือสิ่งที่เหมาะกับน้องกว่า
อ่ะแตงโมบรรยายสรุปเลยครับว่าแตงโมจะอยู่กับใคร
เออ อยู่กับใครดีอะ ฮะอะไรนะ
ใช่ใช่
เอาแล้ว
คราวนี้ทำใจลำบาก
เลือกเกิน
เลือกไม่ยากเลยครับ
เลือกพี่ก้องก็ได้ครับ
เฮ้ย ผมกำลังจะเล่นเลย